รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็ เพจผมช่องผมนะครับ เน้นทำคลิปรับซื้อเหรียญนะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับ เหรียญที่รับซื้อก็คือเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ มีการใช้จ่ายมีการพบเจอจริงๆนะครับ มาดูตัวอย่าง 3 เหรียญแล้วกันนะครับ วันนี้ให้ดูตัวอย่าง 3 เหรียญนะครับ รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ มีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ ดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกเป็นเหรียญ1บาทนะครับ เหรียญ1บาทรุ่นใหม่ยังใช้กันอยู่นะครับ ใครที่เจอเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับ แบบพระเศียรตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ1บาท แบบปกติทั่วไปนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญแบบปกติทั่วไปจะเป็นหัวกลับนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เหรียญ1บาทแบบทั่วๆไปนะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันแบบนี้ยังไม่ได้รับนะครับ รับซื้อแบบนี้นะครับ ด้านก้อยตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็ด้านหัวตั้งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500บาทนะครับ มาดูอีก2เหรียญนะครับ เหรียญที่ผมบอกว่ารับซื้อสูงสุดเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ มี2เหรียญเลยนะครับ2เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ยังพบเจอกันอยู่นะครับ แล้วก็ยังใช้กันอยู่ แต่ว่าเหรียญที่รับซื้อจะหายากกว่าปกตินะครับ อันนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500ถึง 2,000 บาทนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ ก็คือเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2535 แบบในคลิปนี้เลยนะครับ รับซื้อเหรียญละ500ถึง 2,000 บาทนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ ที่ผมรับซื้อปกตินะครับ มีตัวอย่างปี 35 พอดีนะครับ ปกติเหรียญ10 ปี 35 จะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ รับซื้อแบบหายากแบบที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500ถึง 2,000 บาท ราคาตามสภาพนะครับ เหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ รับซื้อทุกปีพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 31 32 33 33 ไม่น่าจะมีนะครับ 34 35 36 37 38 นะครับ ทุกปีพศ ถ้าเป็นพระเศียรตรงรับซื้อ 500ถึง 2,000 บาทนะครับ แต่ว่ามียกเว้นอยู่รุ่นเดียวนะครับ ก็คือรุ่นนี้ รุ่นกาญจนาภิเษกนะครับ ยกเว้นอยู่รุ่นเดียวนะครับ รุ่นนี้แบบที่รับซื้อจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> แบบที่รับซื้อของรุ่นกาญจนาภิเษก จะรับซื้อแบบที่เป็นหัวกลับนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยสลับกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ แบบปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบปกติของรุ่นกาญจนาภิเษกไม่ว่าจะเป็น 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท จะเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แบบปกติไม่ได้รับซื้อนะครับ จะแตกต่างจากเหรียญรุ่นนี้นะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ดูคลิปนี้เลย เหรียญแบบนี้ทุกปีพศ ถ้าเป็นพระเศียรตรงขายได้ 500ถึง 2,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ ช้างชนช้างแบบนี้จะต้องเป็นแบบที่เป็นหัวกลับแบบนี้นะครับ รับซื้อ 500ถึง 2,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ก็พอเข้าใจนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบในคลิปแบบที่ผมอธิบายนะครับ สามารถถ่ายรูปชัดๆ หรือว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ส่งมาทางข้อความเพจนะครับ หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็คือข้อความเพจ แล้วก็ติดต่อทางไลน์นะครับ ไม่ต้องโทรนะครับ ซื้อขายเหรียญเน้นดูรูปเหรียญนะครับ ไม่ต้องโทรนะครับ ไม่ต้องโทรก็ส่งมาขายได้ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญแบบที่รับซื้อนะครับ